วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ ภูเวียงนะคะ ก็จะเริ่มที่ไหนดี เริ่มที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงเนาะ แล้วก็จะไปที่ไหนก็ยังไม่รู้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะไปเที่ยวไหนบ้างนะคะ ก็น่าจะไหว้พระอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็กลับเพราะว่าเรามีเวลาแค่ครึ่งวันนะคะ วันนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะไปที่ไหนบ้าง ห้องก่อนเดี๋ยวเขาจะ และเติมน้ำมันแป๊บค่ะ ตอนนี้อยู่ไหนล่ะคะ คุณธนา
อยู่ไสวะ อยู่
อยู่ไสวะ
แถวแถวหนองเรือครับ
น้องอะไรนะ
หนองเรือ
น้องเบือ
หนองเรือ
น้องเรือ
หนองเรือ
อ๋อน้องเรือ
หนองเบือบ้านเจ้า
น้องเบือ
เติมมันก่อนครับ
ตอนนี้เราถึง ภูเวียงแล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องขับออกไปใช่ไหม ขับออกไปต่อไปที่อุทยานเนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
เราจะไปไหนล่ะคะ
ไม่มีอะไรเท่าไหร่ดิ
กระเป๋าตังกระเป๋าตัง โอ้ย
<laughs> พออยู่มั้ง
แมสด้วย ไปครับ ส่งพี่เขาไป ปึ้ง มีการโชว์บัตร จ้ะเดินมาจ้ะ มาจ้ะ เป็นยังไงคอยทำอะไรบ้าง
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะเขาก็
เมื่อกี้เขาให้เต็งทำอะไรเซ็นชื่อใช่ไหม
ใช่เซ็นชื่อก็ต้องเซ็นชื่อ
เซ็นชื่อแล้วก็ ซื้อบัตรถ้าเราเอารถ ถ้ารถมอไซค์จะกี่บาท
รถมอเตอร์ไซค์20 บาทมั้ง
เอาเหรอถ้ารถยนต์ก็จะเสีย30
ใช่แล้ว
ส่วนค่า เข้าของแต่ละคนก็อยู่ที่คนละ40 บาทนะคะเราก็จะได้บัตรแบบนี้ผู้ใหญ่ 40เด็กเท่าไหร่
ผู้ใหญ่ 40 เด็ก เด็ก20 บาท
เด็ก20 บาทโอเค เราไปดูกันนะคะว่าข้างในจะมีจุดอะไรให้เราดูบ้างนะคะไปเลย
<laughs>
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงแต่ว่าเราอยู่สวนที่เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ใช่ไหมแต่ว่าตรงที่เป็นผาชมตะวัน มันจะอยู่อีกจุดหนึ่ง
อือฮึ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปดูตรงนี้ก่อนนะเราก็จะไปที่นู่นต่อ
ค่ะ ไปเราไปดูค่ะ <chuckles>
คนที่หนึ่ง 1,200 เมตร เราไปดูอันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดู
อยู่ไหน
หลุมขุดค้นที่3ก็คือขุดค้นพบรอยเท้าไดโนเสาร์
ค่ะ ไปกันเลย อันนี้ต้นอะไรอะ
ฮะ ต้นอันไหน
นี่ นี่
เขาจะรู้ไหม
ต้น ต้นไก่ กุ๊กไก่
ต้นกุ๊ก
ไม่หาว่ะ อันนี้มันหลุมขุดค้นที่หนึ่ง
แล้วตรงนี้คืออะไร
เราขุดค้นที่สามไม่เหรอ
นี่ไง สถานีหลุมขุดค้นที่3ห้วยประตูตีหมา
ว่า
อ๋อนี่เป็นรอย เป็นกระดูกไม่ใช่รอยเท้า
อืม
รอยเท้าน่าจะขึ้นไปอีก
พันเมตรอะพันเมตรอะ
เรากำลังจะ
ไปไหนครับ
เดี๋ยวเราจะไป อะไรนะ
<laughs> เธอเป็นไร ฮะ เธอเป็นไร ขอจากลาด้วยคลิปที่ตรงนี้นะครับ ทุกคน
ตอนนี้ เรากำลังจะไป
ไป
ดูน้ำตกกับ ผาภูเฮ้ยผาอะไรนะ <laughs> ผาชมเตาผาชม
หาเก็บตะวัน เหรอ
ชมหรือเก็บ
ชม
เนาะ
เออชมมาแหละ
ชมตะวันนะคะ
ชมก็ชม
เราไปเจอกัน ตอนนี้เราก็จะไป ที่อื่น คือตรงที่เป็นอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะคะ ที่มันอยู่ใกล้กับพิพิธภัณฑ์ภูเวียง มันจะไม่ได้มีตรงที่เป็นผาชมตะวัน แล้วก็ที่เป็นสวนน้ำตก ซึ่งจะต้องออกไปอีกนะคะ อยู่ตรงคนละส่วนกันเนาะ มันจะมีทางแยกออกไปอีก แต่ว่าตรงนี้มันก็จะเป็นสวนที่เป็นพวกรอยเท้าไดโนเสาร์ซากของไดโนเสาร์ต่างๆนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับพิพิธภัณฑ์ภูเวียง ดังนั้นพวกเรานะคะก็เลยจะไป ที่ต่อไปนะคะ ก็คือน่าจะไปผาชมตะวัน เนาะแล้วก็
อ่ะ
น้ำตกแถวๆนั้น เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปถึงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเป็นเวลา บ่าย 3แล้วนะคะ ซึ่งอุทยานปิด 4 โมงนะคะ ทุกคนไปดูกันค่ะ แซ่บไหม แซ่บบอ เฮ้ยมา ออกแม่ โอ้ย เกือบไปแล้วแม่ล่ะน้องหนู
ก็มัดเซ
เอามันถิ่นเขาเนาะ ถิ่นเขาไงเขาไม่หลบหรอก
น้ำตกดาดฟ้า
ตรงอย่างเดียวเนาะ ไปลุ้นกัน ทุกคน เราจะไปทันเวลาไหมตอนนี้คือ จะบ่าย 3:30แล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูวิวกันดีกว่า ทางขึ้นแบบแคบ โอ้ยหน้าเงาจัง ใช่ไหม
น่าจะใช่
ขึ้นได้ไหมเนาะน้องไก่
อย่างนี้ทำไมน้องไก่
น้องไก่เราไปอ้าว เอา เต็งมันยังไม่ออก
ยื่นบัตร
ถึงแล้วทุกคนผาชมตะวัน ถึงผาชมตะวันแล้ว โอเคเดี๋ยวเราลงไปกัน ของเก็บของเก็บของ ไป ไป โอ้มีหมอกอ่ะ ถึงแล้วผาชมตะวัน โอ้ย มีหมอกด้วยเพราะว่าวันนี้ฝนตก เดี๋ยวเราเข้าไปดูอะไรนะ เดี๋ยวเรา <laughs> อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูจุดชมพระอาทิตย์
อืม
เนาะ
ครับ
ที่เป็นที่มาของคำว่าผาชมตะวัน
อืม
ก็คือชมพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกตรงนี้เอ้ยหรือมันต้องชมได้แค่พระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่าน่าจะชมได้แค่พระอาทิตย์ขึ้นเพราะพระอาทิตย์ตกน่าจะตกอีกฝั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ได้ทั้งหมดแหละ อืม ไปไหน
ไปดูจุดชมพระอาทิตย์
<chuckles> โอเคไป อะไรนะ
100 เมตร
100 เมตร
ใช่ ดูธรรมชาติ มันดีนะ
ส่วนมากก็จะเป็นป่า
หมุนช้าๆไม่งั้นเดี๋ยวลายตา
ป่าล้อมรอบ อะไรนะ
เราลายตา เดินมาระวังนะคะ
หมายถึงอยากเห็น
ตรงจุดที่เรามาถึงตรงแรกอะตรงนั้นอะมันจะมีต้นไม้กั้นเนาะมันก็เลยเหมือนวิวมันมีต้นไม้ กั้นอยู่อะมันเหมือนถ่ายได้ไม่สุดอะแต่ว่าเราจะไปดูอีกที่หนึ่งก็คือเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น
อืม อืม
ไปดูว่ามันจะเป็นยังไงเพราะเราก็ไม่เคยมา
มันจะสวยก็เหมือนตรงนี้ใช่ไหมกว่าใช่ไหม
มาหน้าฝนก็จะดีหน่อยเพราะว่าก็จะ
ไม่ตอบคำถามกูเลย
มีหมอก
เปล่า
ถ่ายเราบ้าง ถ่ายเรากันบ้าง
ถ่ายเรากันบ้าง
ถ่ายเราด้วยกันบ้าง เรากำลังจะไปจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น นะคะ ของผาชมตะวัน
จำได้แล้วเหรอ
ระยะทาง100 เมตร นะคะ ทางเดินก็จะประมาณนี
ทาง้เดินสบายครับ
ทางเดินสบาย ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่านะ มีเหรอวิวนู่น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 
นู่นนู่นอะไร
นู่นนู่นไง นู่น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 ทางนู้นทุกคนทางนู้น ว้ายทางเดินสบายทางเดินสบาย เราถึงแล้วค่ะตรงนี้เป็นผาชมตะวัน แล้วน้ำตกวังสักสิว เราไปดูข้างล่างกัน
ทางนี้มา
เราอยู่ที่น้ำตก สัก ขิว
สักคิว
น้ำตกสักขิว
โอเค
น้ำตกสักขิวในอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะคะ แล้วน้ำตกวังสักสิว เรากำลังจะไปเว้ยเรากำลังจะไปน้ำตกสักขิวนะคะ
ระวัง โอ้
เดินจากถนน ทางขึ้นไป
ไกลอยู่นะเนี่ย
ผาชมตะวันก็คือเดินเข้ามา350แต่รู้สึกว่าเหมือนจะไกลกว่า350นะ
รู้สึกว่าน่าจะสักประมาณ500 เมตร
500 เมตร โอ้ยังไม่ถึงอีก คนแล้วคือทางมีแค่นี้แล้วไม่มีคนเลยอะ
ไปค่ะ
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
ได้ยินเสียงน้ำตกละ
มาลุ้นกันว่า
ข้างล่างนี่ทำไม
จะมีน้ำตกขนาดไหนเอ้ยมีป้ายแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว เฮ้ยดูมีน้ำอยู่นะ บ้าบาบ้าบา
ไม่ ไม่เห็น <laughs> ยังไม่เห็น ระวังนะ
ทำไมฉันแบบเหนียงเยอะจัง โอเคไว้ไปดูกันค่ะ ว่าสภาพน้ำตกจะเป็นยังไง แต่ดูจากเสียงแล้วน่าจะโอเคอยู่โอ๊ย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 
ระวังระวัง
ถึงแล้วทุกคนน้ำตกสักขิว เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศนะคะ ให้ดูภาพบรรยากาศน้ำตก
ระวังนะฮะ
แป๊บนึงนี่ไง ตรงนี้มันเหมือนไม่ใช่น้ำตกอ่ะ มันเป็นเหมือนลำธาร
ลำธาร
ซึ่งมันจะมีน้ำตกอีกที่หนึ่งก็คือน้ำตก ตาดฟ้า แต่ว่าเราหาทางเข้าไม่เจอ เราก็ได้มาแค่นี้ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันครับ เป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยครับ
ก็
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยอยู่ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เราก็ไปมาสามที่มี น้ำตก เอ้ยไม่ใช่ มีพิพิธภัณฑ์เอ้ยไม่ใช่
พิพิธภัณฑ์ มี
<laughs> มีอันแรกก็คือไปอุทยานแห่งชาติ
อุทยานแห่งชาติ
ภูเวียง ซึ่งมันเป็นรอย
อือฮึ
ซากของไดโนเสาร์
อืม
แล้วต่อมาเราก็มาอีกที่หนึ่งก็คือเป็น ผาชมตะวันนะคะ
ชมตะวัน
ผาชมตะวัน แล้วสุดท้ายจุดที่เราอยู่ก็คือเป็น
น้ำตก สักสิว
น้ำตกสัก สิวอ๋อเราพูดสักขิวตั้งนานน้ำตกสักสิวนะคะ วันนี้ก็มีเวลาแค่ตอนช่วงบ่ายนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ถ้าใคร ต้องการอยากมาเที่ยว อุทยานแห่งชาติภูเวียงนะคะ ก็มาเลยค่ะ บอกเลยว่าธรรมชาติสุดๆ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย